สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวของสาวไทยเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับสาวไทยส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีการถ่ายรูปนะครับในสนามที่สอง ซึ่งก็จะมีเซตเตอร์อย่างซิลิมาและก็ทางนุกนิกนะครับ รวมถึงตัวรับอิสระอย่างยุพาหรือว่าณัฐพรสนิทกลางนะครับ ก็มาร่วมถ่ายรูปโปรโมทในสนามที่สองด้วยนะครับ ซึ่งช่างกล้องก็เป็นของคนไทยของเรานะครับที่ถ่ายรูปอยู่ ก็เป็นบรรยากาศที่สาวๆนะครับ ก็มาร่วมถ่ายรูปโปรโมทกันนะครับ เป็นใส่เสื้อสีแดง ก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการฝึกซ้อมนะครับ โดยนักกีฬาทั้งหมดก็ไปฝึกซ้อมนะครับ เพื่อที่จะเตรียมร่างกายเตรียมความพร้อมที่จะแข่งในวันพรุ่งนี้นะครับ การฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับ ก็เน้นผู้เล่นที่ร่างกายสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ผู้เล่นที่ร่างกายยังไม่สมบูรณ์ทางโค้ชด่วนก็ให้พักก่อน ซึ่งก็จะมี มีไม่กี่คนนะครับที่จะไม่เห็นในสนามนี้นะครับ โดยเน้นให้พักฟื้นร่างกายให้พร้อมที่สุดนะครับ ก่อนที่จะลงช่วยในสนามต่อไป และก็คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะ มีผู้เล่นบางคนที่ปรับเปลี่ยนนะครับ อย่างที่ได้บอกไป ก็ต้องรอลุ้นว่าเซตเตอร์จะ เปลี่ยนไปเลยหรือว่ามีการใช้ผ่อนผันนะครับ ต้องมาดูกัน หากว่านักกีฬาสมบูรณ์ก็คงจะเลือกใช้ผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้ตัวหลักหรือคนที่พักไปนะครับ ก็ดูก็ต้องติดตามกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้เป็นไงเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ แข่งกับทางแคนาดา ก็เชื่อว่าทางแคนาดาก็น่าจะเตรียมพร้อมรับมือสาวไทยของเราพอสมควรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร แล้วก็อยากจะคอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬาก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ เนื่องจากมีผู้เล่นบางคนที่ไม่ได้สมบูรณ์ แล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นในบางแมตช์หรือว่าในแมตช์แรกๆนะครับ ก็อยากฝากแฟนบอลให้กำลังใจแล้วก็สามารถส่งคอมเมนต์ได้ครับ สวัสดีครับ